สร้างงานศิลปะด้วย เอ ไอ Microsoft BING ในปัจจุบันนะครับ เอ ไอ ก็ถือว่าเริ่มมีบทบาทเข้ามาในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าหากเราจะวาดภาพขึ้นมาสักภาพหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพได้ วันนี้เลยมาพูดถึงเว็บไซต์นะครับ หรือแพลตฟอร์ม เอ ไอ จาก Microsoft ชื่อว่า BING Image Creator นะครับ ใครที่อยากจะวาดภาพสร้างภาพ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดการ์ตูน ภาพวาดอาหาร ภาพวาดวิวทิวทัศน์นะครับ เราก็สามารถป้อนคำสั่งข้อความต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะสร้างภาพสวยๆ ด้วยปลายนิ้วเท่านั้นเองครับ โดยใช้ BING Image Creator นะครับ ก็คือเป็น เอ ไอ ของ BING Microsoft นั่นเอง โดยทั่วไปนะครับ เราอาจจะรู้จักคำว่า BING เนี่ยก็คือเป็น Search Engine ตัวหนึ่งของ Microsoft นะครับ แต่เราสามารถที่จะสร้างภาพโดยใช้ BING Image Creator ได้ง่ายๆเลยนะครับ เริ่มต้นก็เข้าไปที่ BING Image Creator ก่อนนะครับ จากนั้นก็กด Join นะครับ แล้วก็ Join and Create เขียนคำบรรยายคำสั่งนะครับ ที่อยากจะให้สร้างภาพนะ เขียนบรรยายลงไปเลย ต้องการแบบไหนอย่างไรนะครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการก็สามารถกดดาวน์โหลด กดแชร์ กดบันทึกแก้ไขได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวในการที่จะสร้างภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็ในตัวของ เอ ไอ ของ BING นะครับ Image Creator เนี่ย ก็สามารถรองรับภาษาได้ หนึ่งร้อย ภาษามากกว่า หนึ่งร้อย ภาษานะครับ รวมไปถึงภาษาไทยด้วยนะ แต่หากจะป้อนคำสั่งก็แนะนำว่าตัว เอ ไอ จะสามารถรับคำสั่งได้ดีกับคำสั่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้รูปภาพที่ตรงกับความต้องการเรามากขึ้นถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษนะ แต่ก็ใช้ภาษาไทยก็ได้นะ เพราะว่ารองรับมากกว่า ร้อย ภาษาแล้ว แล้วก็รวมถึงภาษาไทยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะเป็น original จริงๆเนี่ย อาจจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็จะดีกว่านะครับ ก็สามารถที่จะสร้างภาพได้ใช้ เอ ไอ BING Creator นะครับ ก็ถือเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะ แล้วตัว เอ ไอ ของ Microsoft BING นั้นจริงๆยังถ้าในส่วนของ Search Engine นั้นยังสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนการค้นหานะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักหน่อยแล้วกันนะ ใครที่อยากจะใช้ Microsoft BING นะครับ ในการเขียนคอนเทนต์เนี่ย ก็สามารถทำได้ครับ อาจจะใช้ว่าให้ BING นั้นสรุปข้อมูลที่มีความสำคัญของเรื่องราวหนึ่งที่เราต้องการแบบนี้นะ ตัว BING ก็จะสรุปข้อมูลหลักแล้วก็กระชับให้กับเราได้เลย น่าสนใจไหมนะครับ ลองให้มันทำงานดูนะครับ หรือจะสร้างรูปภาพนะครับ โดยตรง นะครับ โดยใช้ Bing Chat ก็ได้นะ แค่พิมพ์ลักษณะรายละเอียดที่ต้องการให้เป็นรูปภาพ ตัว Bing Chat เนี่ยก็จะสร้างให้ทันทีนะครับ แล้วก็สามารถปรับปรุงรูปได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถ สามารถทำเขาเรียกว่าเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะครับ ธรรมดาการที่เราจะเปรียบเทียบอะไรเนี่ย เราก็จะต้องพิมพ์นะครับ เพื่อเสิร์ชแล้วก็อ่านข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ แต่ตอนนี้เราจะไม่ต้องเสียเวลาแล้วนะครับ เพียงบอกสิ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบให้กับ Bing ส่วนที่เหลือเนี่ย Bing ก็จะช่วยในการเปรียบเทียบให้กับเรานะครับเห็นว่า เอ ไอ นั้นมีประโยชน์มากมายหลากหลายเลยทีเดียวในปัจจุบันนะ แต่ว่าก็ต้องรู้จักวิธีในการใช้งานมันนะครับ อาจจะต้องฝึกการใช้งานหรือการใช้คำสั่ง เพื่อทำให้ตัว เอ ไอ นั้นทำงานในแบบที่เราต้องการได้นะครับ หรือให้มันสามารถที่จะค้นหารูปภาพที่สร้างไว้ก่อนหน้าก็ได้ หรือว่าให้ช่วยปรับปรุงนะครับ วิธีการหรือสไตล์การเขียนนะ โดยใช้ Bing เนี่ยก็สามารถเพิ่มสีสันให้กับงานเขียน โทนเสียงสไตล์อะไรต่างๆ ให้มีความกระทัดรัดนะครับ พิธีการอะไรมากขึ้นได้ด้วยนะ จริงๆแล้วมันทำได้หลายอย่างเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ในปัจจุบันก็ยังใช้ฟรีอยู่นะนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยก็มี เอ ไอ โมเดลใหม่ๆหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะตัวโมเดลที่เป็นของ Microsoft Bing เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ฟรี แล้วก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของการเขียนนะครับ หรือ หรือ หรือการสร้างรูปภาพที่เป็น Bing Image Creator แบบนี้นะ ผมว่าดีที่สุดเนี่ยลองไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันทำอะไรได้เยอะเลย เริ่มง่ายๆคือลองใช้ตัว Microsoft Image Creator สร้างภาพก่อนดีกว่าว่าถ้าเราอธิบายภาพแบบนี้ลงไปนะ ตัว เอ ไอ มันจะสร้างอะไรมาให้นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับการลองใช้แล้วก็เอาไปใช้กับงานจริงๆนะครับ หรืออย่างถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในเรื่องของการสรุปข้อมูลนี่ก็สำคัญนะ ถ้าเราได้ข้อมูลมาเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีวิธีการสรุปข้อมูลอย่างไรนะครับ ถ้าโดยให้ เอ ไอ ช่วยแบบนี้ก็ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับ Microsoft Bing เอ ไอ ที่สามารถสร้างภาพแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับรายละเอียดบทความให้กับเราได้ด้วยเหมือนกันทีเดียวเชียวละครับ